เยอะ เยอะ ฮะ เจ้าจะออกเวทมาทำไมน้องชาย ยุ่งนะ Yone เจ้ากำลังจะกลายเป็นมะเร็งนะรู้ไหม เจ้าบอกข้าแล้วว่าตานี้จะไม่โยน ก็ skill E ของข้าเป็นเวท แล้วเจ้ามีสิทธิ์อะไรมาห้ามข้าออกเวทมันก็ถูกต้องแล้วนี่ Yone มันสไลด์ได้แค่ครั้งเดียวไอ้งั่ง เอ้อเอ้อ เอ้อ เอ้อ ข้าขอโทษนะน้องชาย แต่แหลงข้าลงไปอยู่บอลแล้วเนี่ย เฮ้อ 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 เฮ้อ
ตกใจหมดเจ็ดแม่ ต่อยหน้าเลย บ้าปะเนี่ย
นั่นสิ มันเป็นเหี้ยอะไรของมัน
บ้าหรือเปล่า
น่ากลัวเนี่ย ข้าไม่น่าออกเวทเลย
โอ้ย
ข้าขอโทษ ข้ารีบไปฟาร์มเลยไม่ทันมองนะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอก การฟาร์มไม่เคยรอใครอยู่แล้ว
เปล่าข้าไม่
ว่าแต่ครั้งนี้เจ้าเล่นป่าอย่างนั้นเหรอ มึงต้องบ้าอย่างแน่นอน Yasuo ป่ายากนะ แต่ข้ามีที่ฟาร์มดีๆด้วย
แล้วมันสำคัญด้วยเหรอ ยังไงข้าก็เป็นมะเร็งอยู่แล้วนี่
จริงอยู่ที่เจ้าเป็นมะเร็งนะ แต่เจ้าก็สามารถเกิดได้ถ้าเจ้าไปฟาร์มที่นี่ ทางเลือกอยู่ที่เจ้าแล้ว
งั้นเหรอ
ข้าออกเดินทางตามหาของขายแล้วก็มาพบที่นี่เข้า มันเป็นที่ที่ไม่มีใครพร้อมที่จะฟาร์มอย่างมากเลยล่ะนะ
ข้าจะเกิดแน่ใช่ไหม <laughs> ตาแก่ดอกไม้แล้วก็มะเร็ง
เป็นตะคริวอยู่ข้างหน้าแล้ว
อืม ข้าก็ว่างั้น
จงทอดกายลงในแม่น้ำเวเล่ แล้วก็ปล่อยให้ปานวารีเข้าควบคุมร่างกาย ให้สายน้ำพัดมะเร็งที่เจ้าแบกไว้ไปเสีย จดจำช่วงเวลานี้ให้ดี
ปล่อยข้านะ Yone ข้าชนะแล้ว ข้าลบเจ้าตัวเบลมนั่นได้เลยนะ
ข้าเห็นเจ้ากำลังเป็นมะเร็งนะ
เชี่ยวเลยวะ จะลองไหมล่ะ
เมื่อข้าจำเป็น ไม่ใช่ข้าต้องการ
กลัวแพ้มะเร็งหรือไง
ฮะ การต่อสู้มันจะมีอยู่เสมอ Yasuo บางทีเจ้าอาจจะไม่ใช่มะเร็งก็ได้ วันนี้ข้าต่อให้เจ้านะ Yasuo ให้ข้าลงแรงเถอะท่านพี่ เดี๋ยวข้าแบกเจ้าให้ดูเลย ฝีมือระดับเจ้ามันไม่ไหวหรอกนะ จากที่ข้าดูนะ เจ้าอยู่ได้แค่บอลสามเท่านั้นแหละ เจ้าจะให้ข้าเล่นโหมดบายพลิกไปตลอดหรือไง ข้าจะไม่ทำให้เจ้าผิดหวัง Yone ดูเหมือนว่าแรงข้าจะเล่นกับเจ้าไม่ได้หรอก เดี๋ยวแรงเจ้าก็ล่วงแล้วท่านพี่ ข้าจะโยนให้เต็มที่เลย
ดื่มนี่สิ มันคือน้ำยา boost skill ให้เจ้านะ
เกมนี้มีน้ำยา boost skill ด้วยอย่างนั้นเหรอ
ไม่มีใครเปิดหน้าร้านค้าครบทุกหน้าหรอก เฮ้เฮ้เสร็จกูแน่
ฮะ
และบางครั้งมันก็ไม่มีไอเทมนั้นอยู่จริงๆ
พี่ข้า ฮะ เผยตนออกมาซะ อย่าเสือกหน้ามะเร็ง
ฮ่าฮ่าฮ่าจาก rank แพลตินัมอย่างเจ้า rank ลดเพราะมะเร็งเลยไม่ใช่หรือไง
ห้ามอยู่ได้ฮะเฮีย เฮีย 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 เฮียเฮีย
แรงบอลอย่างเจ้า ช่างน่าหมดหวังเสียจริง มะเร็งอย่างเจ้านำเขามาที่นี่
ดีกว่าอยู่อย่างไร้ซึ่งเกียรติ Yone
Shut down.
ข้าไม่ใช่มะเร็ง แล้วเหตุใด เจ้าจึงแจกล่ะ ข้าจะไม่ออกเวทแล้ว เฮ้ย เชื่อ เชื่อ เฮ้ย โซลิเกตัง
เป็นแค่พวกมะเร็งแท้ๆ
คุโรซาโก เจ้ามานี่ข้าจะถูกลืมไหมเนี่ย ไม่ต้องคิดมากน้องชาย เจ้ากับข้าก็เป็นมะเร็งเหมือนกัน แบบนี้ข้าก็ไม่ใช่มะเร็งคนเดียวอีกแล้วสินะ แม้แต่ Challenger ก็กลายเป็นบอนได้เหมือนกันน้องชาย จี จี Easy ขอให้เจ้าไม่โดนฝ่ายตรงข้าม report ก็แล้วกัน เจ้าคือมะเร็งที่เขาพูดถึงกันใช่ไหม ข้าเห็นเจ้าโผล่มาทุกตาที่เล่นเลย ข้าไม่ใช่มะเร็งแล้ว ตอนนี้ข้ากำลังพยายามไต่แรงอยู่นะ เจ้าแรงอะไรแล้วล่ะ เผื่อเจ้ากับข้าจะสามารถเล่นด้วยกันได้นะ มีบางอย่างที่ข้าอยากจะบอกให้เจ้ารู้ไว้นะ อยากบอกอะไรข้าอย่างนั้นล่ะ เผื่อเจ้าไม่รู้ข้ารับจ้าง boost rank นะ รับ boost rank ครับ สอง rank หนึ่งร้อยบาท